สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า พิมรี่พายนะจ๊ะ พิมรี่ จะมาชิมเนาะ วันนี้ก็จะขอชิม ซิมเบิ่งนะจ๊ะว่ารส ออริจินอล ออริจินอล ดั้งเดิม สูตรดั้งเดิม สูตรดั้งเดิมจ้า มาซิมนำกัน เพิ่นเป็นพริก แล้วก็มีเม็ดมะม่วง เม็ดมะม่วง แซ่บ แซ่บเลยจ้า กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ คือสิแซ่บ กินบักพริกแล้วแก้มก็สิแดงอ่องตองแบบนี้ แซ่บไหม เคยกินแต่โดนแล้ว ตั้งแต่ไปเมืองไทยไปเรียนตอกเส้นน่ะ อร่อย <laughs> แซ่บ เนี่ย อร่อยมาก มีเม็ดมะม่วง แซ่บไหม ที่เคยกินตอนไปเรียนตอกเส้นตอนนั้น น้องที่เรียน ตอกเส้นนำกันเนาะน้องนิวอ่ะ เข้ามาให้ชิมก่อนเนาะอันนั้นเป็นรสต้มยำ อร่อยมาก อืม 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 แซ่บ คอนเฟิร์มว่าอร่อย <laughs> สูตรดั้งเดิมผ่านอร่อย ถือว่าแซ่บนะจ๊ะอันนี้ ผ่านเนาะรส original ของพิมรี่พายเนาะจ้ะเนาะ